เดือด ยาบูกิ เพชรโกศล เย็นนี้ โดยมวยรายการนี้เป็นการชกอุ่นเครื่องของทางมาซามิจิ ยาบูกิ อดีตแชมป์โลกรุ่นไลท์ฟลายเวท ในวัย สามสิบ ปี กับทางไอ้หมาป่าสีดำ เพชรโกศลกรีนซึดะ ซึ่งเป็นแชมป์ประเทศไทยและแชมป์สหพันธ์มวยแห่งเอเชีย โดยล่าสุดนั้นได้ทำการชั่งน้ำหนักผ่านไปแล้วเมื่อวานนี้ ซึ่งทางมาซามิจิ ยาบูกิ ชั่งได้ ห้าสิบ กิโลกรัม หรือราวๆประมาณ หนึ่งร้อยสิบจุดสองห้า ปอนด์ ซึ่งเขาต้องถอดกางเกงชั่งเลยทีเดียว ส่วนทางเพชรโกศลกรีนซึดะ ชั่งได้ สี่สิบเก้าจุดเก้า กิโลกรัม หรือราว หนึ่งร้อยสิบ ปอนด์ สำหรับมาซามิจิ ยาบูกิ หลังจากที่เขาแพ้น็อกยกที่สาม ให้กับทางเคนชิโร่เทราจิแล้ว การขึ้นเวทีในครั้งนี้ ถือเป็นการกลับมาคืนสังเวียนอีกครั้ง โดยยาบูกิกล่าวว่า หลังจากผมเป็นแชมป์โลก ผมแทบไม่ได้ซ้อม เพราะมีแต่งานพบปะผู้คนอยู่ตลอดเวลา ทำให้ผมเสียแชมป์โลกให้กับเคนชิโร่ไป แต่ครั้งนี้ผมพร้อมเต็มที่ มีการปรับเปลี่ยนสไตล์ใหม่ และการชกครั้งนี้ผมก็ไม่กลัวเพชรโกศลเลยแม้แต่น้อย ยาบูกิบอกต่อว่า ดีเสียอีก ผมได้อุ่นหมัดกับนักชกดาวรุ่ง ที่มีความแข็งแกร่งจริงๆ เพราะผมเองต้องการกลับมาเป็นแชมป์โลกให้ได้อีกครั้ง ส่วนทางเพชรโกศลก็กล่าวว่าเขาพร้อมเต็มที่ ยิ่งซ้อมนานเท่าไหร่ก็ยิ่งมั่นใจ โดยเพชรโกศลเองพร้อมพิสูจน์ตัวเองในไฟต์นี้กับอดีตแชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี หนึ่งร้อยแปด ปอนด์คนนี้ สำหรับมวยรายการนี้มีกำหนดชกกัน สิบ ยก จะมีขึ้นในเย็นวันนี้ที่ประเทศญี่ปุ่น โดยคู่นี้จะขึ้นเวลาประมาณหนึ่งทุ่มตรงที่ญี่ปุ่น หรือเวลาห้าโมงเย็นของเวลาเมืองไทยนั่นเอง